มาแล้ว ซ้ายโค้งๆของเดวิดเบคแฮม คิดยังไงกับผลจับฉลากยูฟ่าลิเวอร์พูล บอกหวานหมู เอามาครับโอ้ยคู่แข่งแรงพันหกด้วยนะ เอ็มบัปเป้ฟิตเอาลงนะครับฟอร์รันเอาฟอร์รันลงแล้วกันฟอร์รันเห็นฟอร์รันฟิต กาเวนเบิร์กแม่งค่าแฟมหกสิบหกเอง แข่งหกนาทีนะครับสองนัดนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เก็บคะแนนนะ
มันยอดมาก
ชนะนัด ชนะนัดหนึ่งก็ได้เท่ากับสามแต้มนะ แล้วก็ชนะอีกนัดหนึ่งก็ ชนะอีกนัดหนึ่งก็ได้สามแต้มคือแต้มจะไม่เอามารวมกันนะของ ของแต่ละนัดนะแข่งกันทั้งหมดสองนัดนะ ไปครับลุย ลุยครับเกมแรก รายการ บี ซี แอล นะฟรีสไตล์นะทีมจัดเต็มเลยนะครับ ทีมที่ทุกคนถนัดเลยนะ จัดใครมาก็ได้นะ อาจจะไม่ค่อยได้พากย์นะครับขออภัยด้วยแล้วก็ไม่ค่อยอ่านเมนนะ นิดเดียวเบคแฮมจับแล้วยิง โอ้โหไม่เข้าเฉย
ตึงๆเลยครับพี่เนย
ออกไหม ออกไหมโอ้โหทันเฉยวะ ตั้งใจเล่นก่อนนะ ตึงๆเลยครับพี่เนยขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งร้อยดวงด้วยครับจัดไปตึงๆนะ เฮ้ สวยเบคแฮม ป่าเลียดจับหนึ่งทีแล้วเสาแรกโอ้โหชนเสา ผมคือมา เวลาจับหนึ่งทีแล้วซัดไป ติดบล็อกอีก โอเคครับยังได้เตะมุมทักทายไปแล้วครับหนึ่งลูกนะครับ ลูกสูตรแล้วกัน เคกไปโอ้โหเคกอะไรวะนะ เจ็บหายแล้วโดนโต้ ออฟไซด์ป่ะจานโอเคครับออฟไซด์ เอออย่าดักอย่าดัก เออคืนไปก่อน อย่าดักตีอย่าดัก แหมตกใจหมดมันดัก ไอ้กุลิต วน เดวี่โค้งโค้ง ไม่ได้เอาเบคแฮม ซ้ายเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เดวิดเบคแฮม มาแล้ว ซ้ายโค้งๆของเดวิดเบคแฮม ใครบอกว่าเบคแฮมอยู่เล่นกลางซ้ายแล้วปั่นปั่นปั่นขวาได้อย่างเดียว อันนี้เล่นกลางขวาแล้วเอาตัดเข้าในมาปั่นซ้าย สวยจัดครับ เสียบเสาเลยครับ ขอหัวใจรัวๆมาเลยใครคิดว่าลูกนี้สวยขอหัวใจรัวๆมาครับ แตะซ้ายหนึ่งทีครับแล้วก็ปั่นโค้งๆอ้อมบันดีนี่นะครับ เดวิดเบคแฮมครับ นำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมแรกนะครับ นาทีที่ยี่สิบสี่ มีทีเด็ดลูกเขี่ยไหมนะ เก็บยังได้อยู่ ขวาไปสวยครับเออร์วิน โค้งโค้งเคก็หูไม่ถึงเอ้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้ว่ะ เฮ้ยสวยละโอ้โห โอเคบอสแมนตักโอเค ตั้งเกมใหม่ครับ เวลา ปาเป้ไปแล้วพื้นที่สวย เสียบเรียบร้อยสองศูนย์ มาแล้วเอ็มบัปเป้ นำไปแล้วสองต่อศูนย์ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ จังหวะนี้เอ็มบัปเป้วิ่งนำทางนะครับแล้วก็ หักข้อไปครับเสียบเลยครับสองศูนย์ โอ้ย ดีอาร์ควิ่งตามไม่ทันนะครับ หยอดมาครับกาก้าโขกขึ้นไปโอเคครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ เอาเอาอะไรเนี่ย เอาเอาหลุดเฉย บอลลันพลิกแล้วแทงตรงๆให้เอ็มบัปเป้โอ้โห จะวิ่งแซงอย่างเดียวเอ็มบัปเป้ผมเอาเอาตัดได้ครับเอ็มบัปเป้แต่หลบโอ้โห แต่ให้ปีเตอร์เช็คเฉย อาโน โอเคครับจบครึ่งแรกนำไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ มีโอกาสยิงห้าครั้งนะเป็นประตูสองครั้งนะทางด้านคู่แข่งก๊อตชื่อก๊อตแล้วกันเออ เรียกเรียกตามชื่อเฟซก๊อตซึมแล้วกันเออเรียกก๊อตซึมแล้วกันตอนนี้ก๊อตซึมยังทำประตูไม่ได้นะครับ มาไปชมต่อขึ้นหลังนะครับในเกมแรกนะครับ สวย ไป มาเป๊ะ ที่ตัวฟอรัน รอ เวลาฟอรันดิดเวลาจับหนึ่งทีแล้ว โอเคสามศูนย์เวลา สวย เวลามันก็เอาเหมือนกันนะ จังหวะ ฟอรันดึงจังหวะแล้วก็รอเวลาเติมแล้วจ่ายให้เวลาแต่งทีแล้วซัดเสียบเสาแรกไปเลยครับ แพทริกเวลานำไปแล้วสามต่อศูนย์ในเกมแรกนะครับ จ่ายมาติดกาก้า จ่ายไม่ดีครับ แรชฟอร์ดจ่ายติดเอ้าเข้าทางลุงๆแล้วยิงโอ้โหเกือบเข้าครับตรงนี้ โอ้โหหน่อยเออโวยเพื่อนเลยครับ นี่ครับจ่ายมาโอ้โหบอลมันฉลับมาแล้วโอ้โหเกือบ เกือบเช็ดคานเข้านะ ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับ สาการอ ยกสวย แต่งที่ไม่แต่งแล้วโอ้โหจอด โอ้โหจ่ายไม่ดีครับ อาโนมาที่เนมา เวลายัดมา สวยครับมิเคมาเออร์ตัดได้แล้วไปครับโต้ กาก้าเติมแล้ว กาก้ารอดีดไป โอ้โหฟอร์รันช้า อุ้ยทำจริงครับโอ้โหสวยครับบอลแมนดัก ไม่ได้ เฮ้ยบอลแม่นสวย ไปดิ โอ้โหช้าว่ะ ใช้ skill แต่เขาไม่หลงครับ ก็เขินนิดๆนะ ผมจิ้มขวาไปสวยไปแค่ แต่งแต่งเน้นๆโอ้โหโดนเบียดว่ะ เฮ้ยชิบหายละ เฮ้ย แยกแยกโอเค เฮ้ย จ่ายแล้วเนี่ยเฮ้ยข้ามหัวข้ามหัวหมาเออเกี่ยว ไอ้บอลแม่เอ้าเอ้าโอ้โหนอยเออร์นอยเออร์แม่งจะทะเลาะกับกองหลังตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไรวะ นอยเออร์ทีมผมมันหลายลูกนะชอบทะเลาะกับกองหลังตลอดนะ จริงไหมโอเค เฮ้ย เบียดโอเคออฟไซด์นะ ดึงตัวลงมาไม่ทันนะลุงลุงนะ มาหน่อยเอาหน่อยเออ ดีดโอ้โหติดว่ะ ยังได้อยู่ คุณเลย แทงเดวี่สวย แต่งแล้วคงโค้งเคกไปโอ้โหไม่เข้า ยิงอีกทีโอ้โหไม่เข้าปีเตอร์เช็คเซฟไปไหน โอ้โห เดวี่โค้งมาเคกไปโอ้โหติดเซฟ ย้อนขึ้นมายิงอีกโอ้โห มันแบบติดตัดมั่วหมดแล้ว เซฟเฉยครับ ขอที เคอีกที โอ้โหเข้าช้าไม่ทันเฉย เอาไปแคมตัดได้แล้วมาที่ฟอรันจะได้ประตูที่สี่ไหมเอ็มบัปเป้พลิกรอแล้วยิงลูกนี้เท้าซ้ายโอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟอีก เคลียร์มาเคลียร์มาโอ้โห นึกว่าจะได้อีกครับ โอเคครับจบเกมแรกไปเราสามารถชนะไปได้นะสามประตูต่อศูนย์นะ สามารถขวาขวาแต้มแรกได้นะเอ้ยขวาสามแต้มแรกได้นะครับในในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เราก็สะสมแต้มไปนะต่อไปเราจะไปพบกันเกมที่สองเลยนะอันนี้เกมแรกนะต่อไปเกมที่สองนะครับ เราไปพบกันกับกันที่เกมที่สองนะกูเป็นอะไรวะลิ้นพันกันตลอด